ข้อหนึ่ง ข้าพเจ้า จะเข้าร่วมประชุม โดยสมัครและกำลังทรัพย์ เพื่อช่วยเหลือ เพื่อนผู้ด้อยโอกาส ยกมืออีกครั้ง สวยได้หรอกแต่ประเทศไทยไม่รู้เรื่องจำไม่ได้เพราะฉะนั้นวันนี้สมาชิกใหม่เรียนข้ามขั้นเลยนะรู้เรื่องหมดเลยขอเรียนเชิญท่านประธานสภาและท่านผู้ว่าการภาคสามศูนย์หนึ่งและผู้ว่าการภาคสามศูนย์สองสามท่านจุดเทียนชัยบนโต๊ะประธานร่วมกัน ในนามอุดมการณ์ จิตวิญญาณของการเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นณบัด ช่วยดูสถานที่นะว่าจะมีมุมถ่ายรูปหมู่ตรงไหนเสร็จพิธีแล้วจะไปถ่ายรูปคู่ แถวสุดท้ายครับ สมาชิกที่นั่งอยู่แสนคนยืนขึ้น ถือเทียนด้วยมือสองมือระดับอกมองตรงมาที่ผมและเข้าใจ ในอุดมการณ์ และปฏิญาณตนว่า ข้อหนึ่ง ข้าพเจ้า จะเข้าร่วมประชุม โดยสมัครและกำลังทรัพย์ เพื่อช่วยเหลือ เพื่อนผู้ด้อยโอกาส ในสังคมไทยข้าพเจ้าจะรักษามิตรภาพ ในมวลหมู่สมาชิก ให้มั่นคง และทำรงไว้ ด้วยความสามัคคีธรรมสามารถ ข้อห้า ข้าพเจ้า จะปฏิบัติตาม วัตถุประสงค์ พันธะและจรรยาบรรณ ของสมาคม และของสโมสร ไลออนส์ที่ข้าพเจ้าสังกัด ด้วยดีตลอดไป ท่านดับเทียนเลย เชิญนั่งลงถือเทียนเหมือนเดิมระดับอก